ผมดูมิสเตอร์วรากรช่างเขียนดี ผมดูเขาเล่นนะ ผมรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยผมไม่อยากอ่านข่าวแล้วว่าผมเบื่อแล้วยูทูบเบอร์เนี่ยผมอยากกลับไปเริ่มชีวิตใหม่ แล้วเล่นฟุตบอลอีกครั้งตั้งแต่เด็กเพราะนั่นคือความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นชัยนาทชนะก็เถอะแต่ว่านี่คือทีมชาติแห่งแผ่นดินไทยแล้ว ไม่ต้องน้ำเงินนะไม่ต้องแดงไม่ต้องส้มสีแห่งชาติคือเขียวขาวตอนนี้ ถ้าคุณชอบเตะฟุตบอลแล้วคุณจะเป็นแบบวรากรช่างเขียนดี คุณก็สร้างตำนานของตนเองก็ได้ น้องคนนี้ซึ่งเป็นดาวรุ่งและเป็น playmaker ในอนาคตถ้าฝึกฝนในวิทยายุทธและทักษะที่มีในการเล่นฟุตบอลก็สามารถเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ ทุกคนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาที่ไหนอย่างไร ตราบใดที่คุณพัฒนาความสามารถความรู้และสานต่อในสิ่งนั้นที่คุณมีไปถึงจุดที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำได้ แต่เหนือกว่าผู้อื่น วันนี้หลายคนเนี่ยมีความสุขเพราะว่าได้มีโอกาสเชียร์ทีมฟุตบอลซึ่งน่ารักเหลือเกิน บางคนชอบเชียร์ทีมฟุตบอลซึ่งสามารถเอาชนะโรงเรียนอื่น ซึ่งอาจจะดังกว่าได้ ผมมีความสุขในการดูข่าวนี้ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยเพราะว่าน้องๆชุดนี้เขาทำในสิ่งที่ผมอยากทำเขาทำในสิ่งที่มันเป็นแฟนตาซีของผมแฟนตาซีของผมก็คือว่าไม่ใช่ได้เชียร์หมอนทองวิทยา แฟนตาซีของผมคือได้เป็นผู้เล่นในทีมฟุตบอลแบบนี้กับเพื่อนๆในสมัยมัธยม เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่มีอะไรซึ่งมีความสุขไปกว่านั้นแล้วนะฮะ What a story วันนี้ได้แรงบันดาลใจเยอะเลย ภาพจากสนามศุภดูแล้วแบบมันอลังการดีนะฮะ ก็เลยทำให้ได้แรงบันดาลใจที่จะพูดถึงเรื่องฟุตบอล เพราะว่าผมก็เคยเข้าไปนั่งในสนามศุภชลาศัยเมื่อก่อน แล้วก็มันเป็นสนามซึ่งลงตัว มันเป็นสนามซึ่งเวลาเดินเข้าไปแล้วได้มีโอกาสนั่งดูฟุตบอลมันมีความสุขดี มันขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน มีความอบอุ่น แล้วก็ authentic แล้วมันก็ open air กำลังดีในแบบที่อธิบายยากถ้าไม่เคยไปสนามศุภชลาศัยจะไม่เข้าใจนะฮะสนามอื่นมันสู้ไม่ได้จริงๆนะฮะคือเอาจริงในโซเชียลวันนี้ทุกอย่างมันไปที่ประเด็นที่การแข่งขันฟุตบอลนะครับแล้วสนามศุภเป็นสนามที่พอคนเต็มมันยิ่งคึกคักนะฮะคือทุกอย่างมันเกี่ยวกับทีมหมอนทองวิทยาหมดเลยฮะแล้วผมนั่งคิดว่ามันต้องมีมากกว่าแค่นักฟุตบอลน่ะคือลีลานักฟุตบอลก็เรื่องหนึ่งผมคิดว่าชื่อโรงเรียนก็น่ารักด้วยนะฮะชนะไม่ชนะเนี่ยก็กลายเป็นเขาเรียกว่า Talk of the Country ไปเรียบร้อยแล้ว BBC เขาเขียนเกี่ยวกับหมอนทองวิทยาทีมฟุตบอลโรงเรียนมุสลิมเล็กๆจากฉะเชิงเทราที่คนทั้งประเทศส่งใจเชียร์นะฮะตกลงที่คนส่งใจเชียร์เนี่ยเป็นเพราะว่าเสื้อเชิ้ตลายสีเขียวสีขาวแบบ Celtic Pride หรือที่ส่งใจเชียร์เพราะว่า Playmaker เขาเก่งเหลือเกินนะครับในแบบที่ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็มีลีลาซึ่งว่องไวแบบที่นักฟุตบอลทุกคนควรจะเป็น หรืออาจจะเป็นเรื่องของ story เกี่ยวกับโรงเรียนก็ได้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหลากหลายเหตุผลที่ทำให้คนหันมาเชียร์หมอนทองวิทยาแต่ว่าผมรู้สึกว่าชื่อน่ารักด้วยนะฮะชื่อโรงเรียนทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอันนี้เป็นการแข่งขัน 7HD Champion Cup 2025 นะฮะกลายมาเป็นผู้ซึ่งเข้าชิงจากทั้งหมด 500 กว่าทีมทั้งประเทศนะครับจากสนามฟุตบอลที่ชื่อว่า บึงสิงห์สเตเดียมภายในโรงเรียนมัธยมกลางของชุมชนมุสลิมแห่งหนึ่งจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราสู่การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเส้นทางของทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยาที่ลงเตะนัดชิงที่สนามศุภชลาศัยคือเรื่องราวที่มาไกลเกินกว่าความฝันของใครหลายคนในทีมไม่กี่วันก่อนหน้านี้น้อยคนจะเคยรู้จักทีมฟุตบอลมัธยมที่ถูกเรียกชื่อเล่นว่าเซลติกบางน้ำเปรี้ยวแต่การเอาชนะทีมใหญ่อย่างโรงเรียนเทพศิรินทร์และอัสสัมชัญศรีราชาทีมระดับท็อปวงการลูกหนังในไทยก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าหมอนทองวิทยาคือใครและมาจากไหนใช่ละผมคาดเดาแล้วว่ามันต้องมีแนวแบบล้มทีมซึ่งมีชื่อเสียงมากกว่างั้น story ของ Underdog ยังไม่รวมถึงลีลาทักษะของผู้เล่นในทีมนะครับไฮไลท์ในการยิงแต่ละลูกที่ถูกแชร์บนโซเชียลมีเดียมากมายนะฮะปรากฏการณ์โซเชียลมีเดียก็ช่วยนะฮะทำให้คนแชร์แล้วก็มาสนับสนุนกันปรากฏการณ์ในโซเชียลเนี่ยมันมีผลอย่างมากนะฮะทำให้คนที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ดูก็หันมาดูด้วยในบทความที่เขาเขียนก็คือว่าตอนแรกในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็ยังไม่รู้จักแต่พอส่งไปแข่งขันในนามจังหวัดเรื่อยๆเนี่ยก็ได้แชมป์ทุกรายการมาก็เลยเริ่มมีคนบอกว่าเฮ้ยมาจากไหนกันวะหมอนทองเนี่ยนะฮะดร.สุเมธฤทธิ์หมัดดร.สุเมธฤทธิ์หมัดเป็นประธานชมรมฟุตบอลศิษย์โรงเรียนหมอนทองวิทยาและก็เป็นอดีตครูของโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะครับกล่าวกับ BBC ไทยสนามฟุตบอลที่ล้อมรอบไปด้วยไร่สวนและทุ่งนาแห่งอำเภอบางน้ำเปรี้ยวดินแดนข้าวหอมมะลิคือที่ที่อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลในโรงเรียนหมอนทองวิทยาเขาฝึกเด็กเหล่านี้จนใกล้ครบ4 ปีเต็มแล้วคนนี้ที่ดังเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาเร็วมากแล้วก็ทรงผมเขาเท่ไอ้ความเล่นเก่งเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่สิ่งเดียวซึ่ง make star นะฮะสิ่งที่ make star คือวิธีการยกนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็บอกให้ทุกคนเงียบหลังจากที่ยิงประตูได้สิ่งที่ make star ก็คือทรงผมซึ่งมันดูเซอร์ๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็ยาวๆกำลังดีในแบบที่กวนๆนิดๆสิ่งที่ make star ก็คือว่าเขาวิ่งไปวิ่งมาอย่างดุกดิกในแบบที่เหมือนกับว่าเขาอยู่นิ่งๆไม่ได้ในเวลาที่ถ้าคนอื่นอายุมากกว่าเล่นฟุตบอลเนี่ยมันจะไม่สามารถขยับตนเองได้ตลอดเวลาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ stamina และมันเป็นเรื่องของ size ด้วยก็คือว่าเขาไม่ใช่เป็นคนตัวใหญ่ร่างใหญ่ในแบบที่ดูน่าเกรงขามเขาเป็นตัวแทนของเราคนไทยทุกคนส่วนใหญ่ซึ่งไม่ได้มีรูปร่างซึ่งใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลแบบเป็น power game ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมดูน้องคนนี้เขาเล่นเนี่ยเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมไม่มียกเว้นไอ้เสื้อตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมใส่มาแล้วมันเข้ากับทีมเขาเนี่ยนะฮะ <laughs> เป็นเสื้อของ Guess Jeans จริงๆแล้วถ้าดูจุดเดียว playmaker คนนี้สิ่งเดียวที่เขาขาดคือ power game นะคือหมายความว่าถ้าให้เขาฟาดลูกฟุตบอลอย่างเดียวโดยที่ใช้ แข้งซ้ายแข้งขวาเนี่ยเขายังไม่มีพลัง คือหมายความว่าสิ่งที่เขายังขาดอยู่มันไม่ใช่ขนาดหรอกมันเป็นเรื่องของพลังนะพลังในการเตะฟุตบอลในแบบที่เล่นในระดับมืออาชีพได้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ดี power game เนี่ยมันก็พัฒนาได้ด้วยการฝึกฝนและด้วยวัย แล้วก็หวังว่าเขาจะมีอนาคตซึ่งแจ่มใสในวงการฟุตบอล นักฟุตบอลไทยเก่งๆเยอะนะฮะในระดับมัธยมต้นมัธยมปลาย แต่ว่าพอถึงหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงอายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยการเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง โดยที่เอาพรสวรรค์ที่มีอยู่ แล้วก็สานต่อไปสู่การเล่นระดับมืออาชีพนะอันนั้นยังเป็นจุดอ่อนสำหรับนักฟุตบอลไทยเก่งๆหลายคน ก็คือว่านักฟุตบอลไทยในระดับประถมหรือมัธยมต้นเอาจริง ๆ แล้วโดยพรสวรรค์เนี่ยไม่ได้แพ้เด็กในอังกฤษ ไม่ได้แพ้เด็กในบราซิล ไม่ได้แพ้เด็กในคาเมรูนหรือไนจีเรีย แต่ว่าในช่วงที่มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงเข้าสู่วัย 20 ขึ้นไปเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งขาดอยู่ในการสานต่อไอ้การที่มีพรสวรรค์ต่างๆนานาและนำไปสู่การเล่นในระดับมืออาชีพ แต่ว่าคนนี้ผมคิดว่าที่ผมนั่งดูไฮไลท์เท่าที่เขาเล่นมาเนี่ยเขาขาดแค่ power game ซึ่ง power game มันพัฒนาได้นะฮะ ในทักษะลีลาบนสนามนั้นก็มีเกือบจะครบแล้วนะฮะ ความพร้อมในการดิ้นรนด้วยนะฮะ ในส่วน desperation เล่นอย่างมี desperation ตลอดเวลาเนี่ยเล่นแบบที่จนตนเองเนี่ยจนตรอกตลอดเวลา นั่นคือ mark of a great player นะฮะ วรากรช่างเขียนดีนะฮะ ก็ถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลนะฮะแล้วอายุไม่มากแล้วจู่ๆคุณมาโผล่ในรายการหม่อมปลื้มวิเคราะห์ซึ่งปกติพูดแต่เรื่องชาติบ้านเมือง แล้วก็พูดแต่เรื่องอำนาจนะฮะพูดแต่เรื่องการปกครอง พูดแต่เรื่องของรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีก็แสดงว่าคุณ make it แล้วนะฮะ you have made it นะฮะ <laughs> you have made it to my show นะฮะ even though I never talk about football ทรงผมทรงนี้น่ารักมาก แล้วก็ไม่ใช่mini heart เป็นหัวใจก้อนโตแบบนั้นเนี่ยยิ่งทำให้เขาโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ผมมีคำแนะนำอย่างเดียวสำหรับน้องวรากรช่างเขียนดีนะฮะก็คือไม่ต้องไปออกรายการในสื่อสารมวลชนแม้กระทั่งหนึ่งรายการเลยนะครับเล่นฟุตบอลต่อ เล่นฟุตบอลต่อให้เป็นมืออาชีพจนเป็นซูเปอร์สตาร์เล่นให้เก่งไปเลยนะฮะแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจในการออกรายการสื่อ ซึ่งจะเชิญน้องไปออกเยอะแยะมากมายหลังจากนี้ เพราะว่ามันจะเสียเวลาชีวิตวุ่นวายไม่ต้องไปออกรายการสื่อ Focus on the game คนไหนไม่เข้าใจก็ไปดูหนัง F1 F1 ที่แบรดพิตเล่น และแบรดพิตเนี่ยเขาสอนคนซึ่งขับรถแข่ง ซึ่งเป็นรุ่นน้อง ว่าถ้าต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในเกมกีฬาซึ่งตนเองแข่งขันอยู่เนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาออกรายการทีวีและคุยกับสื่อนะครับเพราะฉะนั้นวรากรเนี่ยก็ปฏิเสธซะนะฮะคิวออกทีวีต่างๆนะครับแต่คงไม่เชื่อหรอกคงไม่เชื่อผมหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในช่วงซึ่งเริ่มมีแสงสีเสียงเข้ามาเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นนะฮะก็วรากรช่างเขียนดีนะครับนี่คือนักเตะที่เป็นที่ยอดนิยม นักเตะทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยาที่กลายเป็นดาวเด่นของรายการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คนนะครับแชมป์กีฬา 7HD Champion Cup 2025 นะฮะอีกครั้งนะผมมีคำแนะนำกับวรากรช่างเขียนดีว่าไม่ต้องไปออกรายการทีวีแม้กระทั่งหนึ่งรายการ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับสื่อมาก เพราะว่าสื่อนี่แหละจะปั้นให้น้องขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์และเสร็จแล้วพอน้องมีปัญหาสักหนึ่งเรื่องเนี่ยสื่อพวกนี้จะรุมกระทืบน้อง นะฮะสื่อสารมวลชนจะไม่มีนะฮะที่หวังดีกับน้องเพราะฉะนั้นก็อยู่ห่างสื่อมวลชนนะฮะไม่ต้องไปเสียเวลาคุยด้วยนะฮะก็เตะฟุตบอลอย่างเดียวเชื่อผมนะฮะกว่า 90% ของนักเรียนที่โรงเรียนหมอนทองวิทยาเป็นนักเรียนซึ่งนับถือศาสนาอิสลามพื้นเพของชุมชนในอำเภอนั้นติดกับเขตหนองจอกในกรุงเทพมหานครซึ่งมีชาวมุสลิมเป็นประชากรส่วนใหญ่ปัจจุบันหมอนทองวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมที่มีการเรียนการสอนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 แล้วก็มีนักเรียนกว่า 500 คนมีประวัติการก่อตั้งจากการเป็นปอเนาะสอนศาสนาเล็กๆมาก่อนนะครับซึ่งมีผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวมุสลิมในพื้นที่ร่วมกันก่อตั้งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะฮะได้พัฒนาเป็นโรงเรียนเอกชนที่สอนทั้งวิชาสามัญและศาสนาไปด้วยโดยมีชื่อว่าโรงเรียนอิสลามฉะเชิงเทราบึงสิงห์ก่อนโอนย้ายเป็นของกระทรวงศึกษาธิการกรมสามัญศึกษาในเวลานั้นโอนย้ายมาเป็นของกระทรวงศึกษาธิการในปี 2529 เสร็จแล้วตอนนั้นน่ะก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นตามชื่อของตำบลก็คือตำบลหมอนทองจริงๆชื่อเดิมก็เท่เพราะว่าอยู่ตรงบึงสิงห์ไงแล้วก็อยู่ในฉะเชิงเทราแล้วก็มีนักเรียนซึ่งเป็นมุสลิม 90% ชื่อใหม่น่ารักชื่อใหม่แนวน่ารักเพราะว่าชื่อตำบลน่ารักประธานชมรมฟุตบอลศิษย์โรงเรียนหมอนทองวิทยาดร.สุเมธฤทธิ์หมัดซึ่งเป็นอดีตครูเนี่ยเขาบอกกับ BBC ว่าเดิมทีเด็กๆในชุมชนในตำบลหมอนทองแล้วก็ในละแวกใกล้เคียงในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเป็นเด็กที่ชอบเล่นกีฬากันอยู่แล้วมีชื่อเสียงเรื่องฟุตบอลอยู่โรงเรียนโดยชมรมฟุตบอลที่เป็นเครือข่ายของศิษย์เก่าและคนในชุมชนจึงอยากที่จะพัฒนาทีมฟุตบอลของโรงเรียนขึ้นอย่างแท้จริงสำหรับเด็กๆที่ชื่นชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจนอกจากการมีรองเท้าดีๆสักคู่แล้วคงหนีไม่พ้นการมีสนามฟุตบอลดีๆพื้นหญ้าเรียบเนียนเหมือนกับที่เห็นในโทรทัศน์สนามฟุตบอลนี่เองคือสิ่งแรกที่ดร.สุเมธบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเรามีสนามอยู่แต่ปรากฏว่าสนามนั้นมันเป็นสนามที่ว่าถึงปีก็มีน้ำท่วมเราก็เผอิญได้คนมาสนับสนุนเรื่องหญ้าเราก็เลยจัดการท็อปทรายปรับปรุงสนามให้มันกลายเป็นสนามหญ้ามาตรฐานให้ได้เขาก็มอบหญ้าให้เราก็เลยทำสนามกันนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่บางทีนึกกันไม่ถึงนะฮะแต่ว่าสนามฟุตบอลในประเทศนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ค่าเล่าเรียนสูงหรือโรงเรียนที่ค่าเล่าเรียนไม่สูงนะฮะโรงเรียนยากจนโรงเรียนร่ำรวยอะไรเงี้ยในเมืองไทยเนี่ยสนามฟุตบอลส่วนใหญ่อะมันอยู่แล้วมันแบบหญ้ามันตายไอ้คนไหนซึ่งเคยเล่นฟุตบอลจะเข้าใจนะฮะสนามฟุตบอลในแทบจะทุกโรงเรียนเนี่ยพอถ้าปล่อยแล้วไม่ดูแลหญ้ามันจะตายง่ายแล้วเสร็จแล้วมันก็จะไม่ค่อยน่าเตะก็ต้องดูแลแต่การดูแลสนามเพื่อให้เด็กๆเล่นได้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ซึ่งรับผิดชอบในสถานการศึกษานั้นๆแต่บางทีในบางโรงเรียนเนี่ยสนามฟุตบอลมันเป็นที่ที่คนซึ่งเขาสนเรื่องการศึกษาด้านอื่นเขาอาจจะไม่ได้สนใจไงแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าดูแลให้มันน่าเตะมันก็วิ่งกันเตะกันทุกวันนะฮะดร.สุเมธท่านนี้บอกว่ามีการเปิดเป็นชมรมฟุตบอลศิษย์โรงเรียนหมอนทองวิทยาขึ้นในปีถัดมาแล้วก็มีการคัดนักเรียนเข้ามาเป็นสมาชิกของทีมซึ่งมีนักเรียนจากทั้งในพื้นที่และในจังหวัดอื่นๆหลายจังหวัดแล้วก็ก่อสร้างหอพักให้นักเรียนซึ่งเข้ามาเป็นนักฟุตบอลเพราะว่าต้องฝึกซ้อมและเรียนหนังสือไปด้วยอันนี้เป็นโมเดลที่ดึง คนเข้ามาเตะนะฮะก็แสดงว่าก็ใช้โมเดลในการที่ต้องการรวมคนที่เล่นเก่งเหมือนกันไม่ใช่เอาเฉพาะที่เรียนในโรงเรียนนั้นณเวลานั้นก็ตั้งชมรมขึ้นมาแล้วก็ดึงคนเข้ามาแล้วก็ให้มาเรียนที่นี่ด้วยในปี 64 เนี่ยหมอนทองวิทยาได้อาจารย์สกลมานะฮะเป็นโค้ชทีมแล้วก็โค้ชโรงเรียนระดับที่เป็นเขาเรียกว่าผู้สร้างยุคทองให้กับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเคยพาทีมเข้าชิงฟุตบอล7 สี 5 ปีติดต่อกันแล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้3สมัยอ๋องั้นแสดงว่าอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐแกก็ดังมีผลงานมาก่อนในอดีตอันนี้คุณสุทธิพงษ์และเล็กผู้เล่นหมายเลข8นะฮะตำแหน่งกองหลังนะฮะก็เป็นดาวอีกดวงหนึ่งของทีมอาจารย์สกลเป็นโค้ชทีมฟุตบอลระดับประเทศนะฮะสนใจเข้ามาช่วยงานที่โรงเรียนนี้แล้วก็ดร.สุเมธเขาก็เลยบอกว่าโค้ชผู้นี้เลือกเราอยากให้อาจารย์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งเขาก็เลือกเองด้วยเพราะเขาเอาเด็กมาแข่งที่นี่แล้วเจอสภาพที่นี่ก็รู้ว่าใจตรงกันอดีตโค้ชฟุตบอลทีมโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีและราชวินิตบางแก้วที่ปัจจุบันมาเป็นเฮดโค้ชก็คือเก่งได้เพราะว่าการสร้างความพร้อมแน่นอนแล้วก็มีคนซึ่งมีประสบการณ์นะฮะอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐแล้วก็ดร.สุเมธนั่นแหละสองคนที่สำคัญที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้โชว์ฝีไม้ลายมือนะครับหลังจากอาจารย์สกลเข้ามาทำทีมได้กว่า1ปีหมอนทองวิทยาก็เริ่มออกแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆเวลาผ่านไปการพัฒนาทีมเริ่มเห็นผลถ้วยรางวัลหลายรายการมากมายทั้งฟุตบอล7คน11คนฟุตบอลในรุ่นอายุต่างๆเต็มตู้ไปหมดอยู่ในห้องของชมรมภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลแข่งขันฟุตบอล7สีประจำปีนี้ไม่มีคำว่าเก็บตัวเพราะพวกเขาซ้อมมาตลอดทั้งปีเขาเรียกว่ามันไม่ได้เก่งข้ามคืนมันเก่งมาเพราะว่ามีการเตรียมการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีไม่ใช่จู่ๆมาพลิกล็อกชนะทีมนู้นทีมนี้ไม่ใช่ overnight success เป็นการสร้างมาก็คือว่ามันไม่มี overnight success ในการที่จู่ๆเล่นได้ดีแล้วก็ชนะทีมอื่นซึ่งอาจจะมีชื่อเสียงดังกว่ามันต้องค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆแล้วก็ฝึกฝนกันมาเป็นเวลาแรมปีซ้อมกันปกติซ้อมเช้าซ้อมเย็นแค่นั้นเวลาปกติที่ซ้อมก็คือตี 5ออกวิ่งหลังจากนั้นกลับมาทำการวอร์มร่างกายสัก 7 นาฬิกาเด็กก็เลิกนะอาบน้ำอาบท่าเตรียมเข้าโรงเรียนทั้งหมดก็เรียนหนังสือด้วยนะครับเรียนถึงเย็นตอน 4 โมงครึ่งเรียนเสร็จก็ได้มาซ้อมมันอีกทีเย็นก็จะยาวหน่อยอาจจะเลิกสักทุ่มหนึ่งโอ้โหร่างกายก็ได้เล่นกีฬาตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะแถมเรียนหนังสือด้วยก็คงจะหลับสบายหลับปุ๋ยกลางคืนนะฮะนอกจากนี้ปัจจัยในการสร้างทีมคือการสร้างให้เด็กมีพลังและความแข็งแรงที่ต้องเน้นเรื่องอาหารที่กินเข้าไปในการบำรุงร่างกายกล้ามเนื้อรวมถึงวินัยในการฝึกซ้อมและการใช้ชีวิตนอกเวลาซ้อมรวมถึงการปลูกฝังเรื่องความสามัคคีในทีมแต่ผมไฮไลท์ตรงนี้นะเขาทุ่มเทกับเรื่องเวลามากก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ตี 5พูดง่ายคือมีซ้อมรอบเช้าเสร็จแล้วเรียนหนังสือต่อด้วยอันนี้ไม่หลับตอนบ่ายหลังอาหารกลางวันก็เก่งแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วกลางคืนเล่นรอบดึกอีกถึงทุ่มหนึ่ง แล้วค่อยกลับบ้านกลับช่องนะฮะ สุดยอดนะฮะ รถสองแถว 4 ล้อที่พาทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยาไปแข่งขันจนกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย ผมคิดว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยแต่ละคนก็คงจะมีความใฝ่ฝันในอนาคตที่เกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่รายในทีมนี้ในทั้งหมดมากกว่า 7 คนเนี่ยนะฮะมีตัวสำรองทั้งหมดทั้งทีมอะนะฮะ10 กว่าคนเนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่า 10 กว่าคนเนี่ยกี่คนจะได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลระดับมืออาชีพ แต่ผมบอกเลยว่าคนไหนซึ่งเติบโตขึ้นไปแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลระดับมืออาชีพเนี่ยก็คงจะมีไฮไลท์ของชีวิตในฐานะนักฟุตบอลอีก ที่จะเป็นสิ่งที่น่าจดจำแต่ว่าผมคิดว่าสำหรับคนซึ่งได้มีโอกาสเล่นกับทีมระดับนี้และสร้าง national memory ที่ทั้งตัวเองและประเทศชาติ และผู้ปกครองแล้วก็เพื่อนฝูงจะจดจำไปเช่นนี้เนี่ยพูดจริงนะผมเชื่อว่ามันไม่มีความสุขอื่นใด ซึ่งยิ่งใหญ่ไปกว่าโอกาสที่ได้เล่น team sport ได้เล่นกีฬาเป็นทีมกับเพื่อนๆในสมัยวัยเรียน ไม่มีสิ่งใดซึ่งมีความสุขเท่าสิ่งนั้น คือในทีมนี้หลายคนก็คงจะมีโอกาสเติบโตขึ้นไปเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพนะเป็น professional footballer ไม่ว่าจะเล่นในไทยหรือเล่นที่อื่น ถ้ามีวินัยในการฝึกฝนทักษะที่ตนเองมีต่อไปก็คงไปได้ไกลหลายคน แต่ผมพูดตามตรงฮะคนไหนซึ่งไปไม่ได้ถึงระดับมืออาชีพนะฮะ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรในชีวิตนี้เนี่ย คุณจะมองย้อนกลับมาถึงช่วงเวลาแห่งชีวิตตอนเนี้ยว่าเป็นช่วงที่มีความสุขมากที่สุด ผมคิดว่ามันไม่มีช่วงไหนซึ่งมีความสุขมากที่สุด เทียบเท่าการเล่น team sport คือคุณจะเล่นบาสเกตบอล คุณจะเล่นอเมริกันฟุตบอล ออสเตรเลียนฟุตบอล รักบี้ soccer ฟุตบอลเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนฝูงซึ่งมีความสามัคคีรักกันเล่นกันเรียนหนังสือด้วยกัน นี่คือไฮไลท์ของชีวิต แต่ถ้าคุณได้เล่นต่อในระดับมืออาชีพมันก็เป็นไฮไลท์อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณไปทำงานสายอื่น แล้วคุณมีโอกาสมองย้อนกลับมาเนี่ย memory ของการเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆในสมัยวัยเด็กคือ memory ที่ดีที่สุดของทุกคน อย่างน้อยมันเป็น memory ที่ดีที่สุดของผม ตั้งแต่เล่นสาธิตสามัคคี จนถึงแม้กระทั่งตอนที่อยู่มัธยมต้นนะฮะมัธยมต้นตอนม.3 กลุ่มเพื่อนๆเด็กอเมริกันด้วยกันเนี่ยทีมฟุตบอลโรงเรียนธรรมดาเนี่ยแหละทีม soccer เนี่ยแหละแล้วก็นั่งรถบัสแล้วก็ไปแข่งกับทีมของอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็แวะกินข้าวนะโค้ชเขาก็เลี้ยงข้าวเด็กๆ สนุก ไม่ว่าจะเล่นในระดับไหนนะระดับชาติ ระดับจังหวัด ระดับมลรัฐ หรือแค่ระดับโรงเรียนไม่กี่โรงเรียนแข่งขันกันไอ้ camaraderie หรือเคมีที่มีผ่านการเล่นกีฬาด้วยกัน และรวมไปถึงบทสนทนาที่มีกับเพื่อนๆ การได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตด้วยกันในแบบนี้ มันไม่มีประสบการณ์ไหนซึ่งมีคุณค่าในแบบที่ให้ความสุขระดับนี้นะเพราะฉะนั้นฟุตบอลมันเป็นความสุขสำหรับเราทุกคนวันนี้หลายคนเนี่ยมีความสุขเพราะว่าได้มีโอกาสเชียร์ทีมฟุตบอลซึ่งน่ารักเหลือเกิน บางคนชอบเชียร์ทีมฟุตบอลซึ่งสามารถเอาชนะโรงเรียนอื่น ซึ่งอาจจะดังกว่าได้ ผมมีความสุขในการดูข่าวนี้ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยเพราะว่าน้องๆชุดนี้เขาทำในสิ่งที่ผมอยากทำ เขาทำในสิ่งที่มันเป็นแฟนตาซีของผม แฟนตาซีของผมก็คือว่าไม่ใช่ได้เชียร์หมอนทองวิทยา แฟนตาซีของผมคือได้เป็นผู้เล่นในทีมฟุตบอลแบบนี้กับเพื่อนๆในสมัยมัธยม เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่มีอะไรซึ่งมีความสุขไปกว่านั้นแล้วนะฮะอาจารย์สกลก็บอกว่าตอนแรกยังไม่คิดอะไรมากเป้าหมายของเราคือวัตถุประสงค์ที่แรกคือต้องการให้บรรดาเยาวชนในละแวกใกล้เคียงและในพื้นที่มาสนใจกีฬาเพื่อห่างไกลยาเสพติดแต่วันนี้มาไกลแล้วนะฮะจากทีมแข่งขัน500กว่าทีมอาจารย์สกลเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ในรายงานฟุตบอล7สีว่าเป้าเอาแค่ทะลุรอบ32ทีมสุดท้ายก็พอใจแล้วกลายเป็นทีมชาติไปแล้วอะฮะผมไม่รู้จะพูดยังไงทีมเนี้ยคือทีมชาติไทยฮะแล้วมันอาจจะไม่แฟร์ต่อคนซึ่งต้องแข่งกับเขาด้วยนะเพราะว่าจู่ๆกลายเป็นว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเชียร์ทีมเนี้ยทีมเซลติกขาวเขียวเนี่ยนะฮะทีมแห่งความเป็นเอกภาพของรัฐนะฮะเนี่ยอ้าวชัยนาทชนะปะโท ไม่เป็นไรผมบอกแล้วมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครชนะไอ้สิ่งที่สำคัญคือใครคือเป็น star making team เด็กโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทเป็น Academy ของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลประธานสโมสรชัยนาทคืออนุชานาคาไสย <laughs> ชัยนาทชนะ2-1แต่ว่าชัยนาทไม่ใช่ซูเปอร์ทีมที่คนทั้งประเทศเชียร์คืออย่างนี้คุณจะไม่เชื่อผมหรอกคุณคิดว่าเวลาคุณไปเลือกพรรคการเมืองอ่ะคุณเลือกเพราะอะไร คุณเลือกเพราะหัวหน้าพรรคน่ารักและคุณเลือกเพราะว่าชื่อพรรคมันโดนใจคราวนี้หมอนทองวิทยาเนี่ยชื่อโคตรน่ารักเลยแต่ผมชอบชื่อเดิมมากกว่านะบึงสิงห์เนี่ยเท่บึงสิงห์มันพลังมันมีคำว่าบึงมีคำว่าสิงห์ไงแต่หมอนทองวิทยาชื่อน่ารักน่าเอ็นดูแล้วคุณรู้ไหมว่าเทียบเท่าแคนดิเดตนายกของทีมเนี้ยคือใครเทียบเท่าแคนดิเดตนายกที่บุคลิกน่ารักเหลือเกินแต่อย่าไปออกสื่อนะเพราะสื่อจะบิ้วให้น้องเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วเดี๋ยวถึงเวลามีความผิดพลาดเรื่องต่างๆในชีวิตเนี่ยสื่อก็จะรุมกระทืบเพราะสื่อเมืองไทยนิสัยไม่ดี นี่แต่พี่ปลื้มนิสัยดีนี่ฮะคนนี้แหละน่ารักและคนนี้แหละคือคนที่ทำให้ทีมเนี่ยอยู่ในสปอตไลท์และสื่อตั้งใจและชอบนิยมคนนี้เพราะว่าทรงผมเขาเซอร์เซอร์และลีลาเขาน่ารักแถมเวลาเขา make the play เขาวิ่งไปวิ่งมาดิ้นรน desperation เขาเลี้ยงทีเขาสับทีเขาทำในสิ่งที่เราทุกคนอยากทำได้ผมดูมิสเตอร์วรากรช่างเขียนดีซูเปอร์สตาร์แล้วเนี่ยผมดูเขาเล่นนะผมรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยผมไม่อยากอ่านข่าวแล้วว่าผมเบื่อแล้วยูทูบเบอร์เนี่ยผมอยากกลับไปเริ่มชีวิตใหม่แล้วเล่นฟุตบอลอีกครั้งตั้งแต่เด็กเพราะนั่นคือความสุขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นชัยนาทชนะก็เถอะแต่ว่านี่คือทีมชาติแห่งแผ่นดินไทยแล้วไม่ต้องน้ำเงินนะไม่ต้องแดงไม่ต้องส้มสีแห่งชาติคือเขียวขาวตอนนี้คนนี้น่ารักมากวรากรช่างเขียนดีนะคนนี้แหละคือ star ชัยนาทชนะแต่นี่คือ star making performance ของทีมนี้ถ้าคุณชอบเตะฟุตบอลแล้วคุณจะเป็นแบบน้องคนนี้วรากรช่างเขียนดีคุณก็สร้างตำนานของตนเองก็ได้ น้องคนนี้ซึ่งเป็นดาวรุ่งและเป็น playmaker ในอนาคตถ้าฝึกฝนในวิทยายุทธและทักษะที่มีในการเล่นฟุตบอลก็สามารถเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ ทุกคนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาที่ไหนอย่างไร ตราบใดที่คุณพัฒนาความสามารถความรู้และสานต่อในสิ่งนั้นที่คุณมีไปถึงจุดที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำได้ แต่เหนือกว่าผู้อื่น What a story. วันนี้ได้แรงบันดาลใจเยอะเลย